มาเด้อค่ะ มากินข้าวปลาเด้อ
มื้อนี้ได้โซเฟอร์นะจ้า
นี่เลยโซเฟอร์ไหมนะคะเด้อ
ด้วยโซเฟอร์เด้อพี่น้อง
มีเงินแสนเงินล้านนะคะเด้อ
กับว่าสุกทอด
อีสานบ้านนาเฮาเด้อค่ะเด้
อีสานบ้านนาเฮาเฮา
อ
เฮาแบบไปแซวก็ได้ไปเด้อพี่น้อง
เออ
อยู่แบบธรรมชาติเนาะน้องเนาะ
ทางด้านหลังนะคะ
นั่งได้
ทางด้านหลังนะคะ ทางด้านหลังจะเป็นอ่า
นี่ไปเรื่อยๆก่อน
ป้าบัวเด้อค่ะสำหรับอัน
เออป้าบัวยัง
สำหรับอะไรน้องหยีพูดดิสำหรับตำบัวน้องหยีสิลงมันว่าหมดนี่โอเคน้องหยีน้องหยีหน่อยนี่สิลงได้นี่นี่สิลง
อย่าไปอีกลูก นั่นนั่น มองรถนั่นน่ะ นั่นน่ะมองรถนั่นน่ะเพิ่นสิลงไปทางนั้นเลยนะนั่น
สิลงหาบัวเด้อค่ะ ลงหาบัวกับปลา
เออลงไปปูนมองโอ่งปุ่นน่ะ
ทางนี้ก็จะเป็นนาปรางโอ๊ยของสมกัน
มันไปได้บ่ยาย ไปไปเลย เออลงก็ได้
ใช่แล้ว อันนี้หนูจะไปออกรถไหนไป
สวยมาก ไปละลงอีกละ
วันนี้จะได้อียังกินติดตามชมตอนต่อไปนะคะ
ค่ะมีวิธีการทำด้วยนะคะ
โอ้โห
เออมันจะวินจะปวดหัว
อันนี้เป็นหนาปิ้งปลาด้วยค่ะ ผู้ปิ้ง
เผาป่า เผาป่ามาตำบัว
เผาปลาผู้นี้เป็นผู้เผาแม่ครัวเป็นผู้เผาไห่กำลัง สิได้กินตำสายบัว กับปลา
เผา
เผาอร่อยอร่อย
ไปทำมันหักครั้งหนึ่งแล้ว
ข้างนี้ก็พักค่ะล้างเรียบร้อยแล้ว
สวยมากเลยนะพี่น้อง ธรรมชาติ ผักกระโดนนะคะ ยอดผักกระโดนเด้อพี่น้อง ระวังเด้อลูกเด้อ นี่ค่ะ กระโดนนะคะปลอดสารนะพี่น้อง นี่ค่ะ กินได้เลยนะพี่น้องปลอดสาร กิน แฟนมาลูก ไปแล้วไปเก็บผักบุ้งกันมัน นี่ไง เอาเก็บสิลูก นี่แหละค่ะอีสานแบบบ้านนานเรานะคะผักปลอดสาร ไปเร็วไปไปเก็บผักบุ้งกันค่ะ มาลูกมามาลูกมา ปล่อยพาไปเก็บผักบุ้งบูปุ่นเรื่อย
มีเรือด้วย
ยีมาเอาไป
แล้วก็ล่ม
มึงกับเบิ้งลูกกูนั่นแม่ มันสิดูดลงมา เดี๋ยวจังไปล้างเด้อพี่น้อง
เก็บผักบุ้งล้างดีๆเด้อพุ่นล่ะ
เดี๋ยวจังไปล้าง
ผักกระโดนกระหลายผักบุ้งกระหลายค่ะ ผักพื้นบ้าน เก็บกินจั่งซี้ได้เลยอันนี้ก็เรือค่ะ มาสิมาสอนกุ้งนะคะย่านน้ำลึกบ่กล้าลง <laughs> ที่จริงอะกุ้งหลาย ที่จริงกุ้งหลายแห้ง
นี่นะคะ ผักบุ้งปลอดสารค่ะ
ค่ะปลอดสาร
เอาไปเถอะ
ผู้ย่างปลากับกำลังย่างปลาอยู่ค่ะ
ที่เป็น
เก็บกระเฉดน้ำมาเธอ ไป พอแล้วแหละ
เดี๋ยวทอดเป็นลา
เดี๋ยวคุณกระสีล่าง ล่างผักมานำ
ผัก
ล่างผัก บ้านนอกบ้านนอก
แซ่บ
เอาล่ะค่ะริมน้ำริมห้วย สวยงาม ไปน้องยีเดินจงยีเดินไปลูกเดินไปเดินไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
มากินข้าวน้ำกันเด้อค่ะวันนี้มากินข้าวปลา
เขาปลาเลย
ข้าวปลาเด้อ
พูด
จ้า
พี่น้อง
เลยค่ะ กินแซ่บแบบบ้านนา
อัน กินแซ่บแบบบ้านนากดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเอ้ย
มานะคะ อันนี้นะ
มื้อนี้กินอยุทธงหน้าเด้อพี่น้อง
ทงหน้าปังเด้อค่ะเขาหน้าปังอยู่ข้างหลัง
จ้า
อยู่เชียนเฮา
บรรยากาศ
แม่นแล้ว
บ่เบาเสียเวลาหน่อยเนาะเนาะพี่น้อง
ค่ะกินเลยค่ะ หิวเข่าแล้วค่ะมันเสียนี่แล้ว
เอาเลยล่ะพี่น้อง
แล้วก็เขาก็นะคะก็เขา
ปลาเผากับปลาเผาบุญเด้อพี่น้องเอ้ย บุญละพี่น้องเอ้ย
ตำบัว
เนาะ เพิ่มครับ
ก็เผาปลา
มันหิวหลายว่าเอากล้องเขามาหั่น แตงโมค่ะแตงโม กล้วยค่ะกล้วย
เพียทำยังไงเด้อพี่น้อง
หางานคิด
ยาวมือบางยิ้มยิ้มนะ น้ำจิ้มรสเด็ดด้วยค่ะน้ำจิ้ม
ทำไมมันเหม็นขี้
ตำใส่อันใบบักขามอ่อนเด้อพี่น้อง
จิ้มปลา ตำสายบัวใส่มะขามอ่อนเด้อ
เอาไปยังไง
พอดีอยู่ใต้ต้นมะขาม <laughs> ก็เลยมาใส่บักนาว <laughs> ก็เลยใส่
คือหอบผักกระเฉดน้ำ
ก็เลยใส่มะขาม
ผักกระเฉด
มื้อนี้มันมีกระแทตกเต็มมื้อนี่
เบิ่งเขาหัดเบิ่ง
สิไปงมบักหอยรู้ป่ะ
เขากินแบบ
ถ้าไปเบิ่งงูบักอืม
อืมเขาเรียกไปงมบักหอยพะนะ
กินข้าวแล้วสิมันงมบักหอยเลยค่ะ
สิไปงุ้มใส่ละบักหอย
ออมแรง
มันเรียนนาน น่าอ้อ
เออ
งมอยู่กับลูกว่าอยู่ใต้อยู่โอ่งไงวัง
โอ้ไงอ่ะ
เออ
อืม
ระวังปิงเด้อ
อืมอืม
เพิ่นเตรียมผ่ามาอยู่อาทิตย์
บะมี่ บะมี่
มันไม่ดอกเปียงมัน ยาหน้าปังหลาย
ปิ้งปลาสดๆเลยค่ะ จิ้มน้ำจิ้ม น้ำจิ้มจิ้มเลย
ตัวสิจังคาแต่ขวดยิ้มก้อนมือ มันเข่ายาว
มาแต่ไสล่ะค่ะมากินข้าวปลานี่มาแต่ไส
คือบ่ ยายมาแม่นแล้วนางพี่
โอ้ยบ่เขาจะเป็นคนเบิ่งเจ้าเจ้ากินไปเลย
มา
อืมยาวไม่ออก
กินข้ามยังไงนะพี่น้อง
นี่เหรอ
จะบอกคอยจะบอกแห้งเห็นบ่มันบอกกันมันกินตาตีตีใส่อ้าปาก
เอาแห้ง เบอ
ทำยังไงเออพอละ
โอ้ กลมลงเลยเธอกลมลงเลย
เข้าปากคนเดียวว่าล่ะพี่น้อง
กลมลงเลยเธอ
เออสละ
อื ว่าผม
ตำใบบักขามย่างดีนะคะนี่ใบตำบัว
อืม อืม
ข้อยเป็นคนตีส้มให้
อืม เข้ามา
ย่างแล้วกับหนีพร้อมค่ะ
อ๋อแสบแห้งพี่น้อง
เอาที่เฮาบ่มีเบียร์เนาะ
ก็ไม่กินเบียร์ดอกก็ให้กินเบียร์ธรรมชาติ
เป็ดปุ่มเลย
นี่เดี๋ยวหน้าปังที่นั่น
อืมกลมเลยกลมใส่เลยเธอ ไปเอานี่กับน้องน้องหยีมากินข้าวเลยลูกมา มา
นี่พื้นที่ว่า อยู่ใต้เคียนนี่ล่ะแม่เรียนเนาะ มันแก่
มันก็แก่แล้วหอดปานนี้เนาะ
แซ่บบ่
แซ่บ ตะกี้แถวนี่
ความจริงคุณนายได้จัง
มองดูสิบักแกงน้ำวิโรดสูงน้อยเดียว
ลุงทิศนี่สิ ห้าง
เอาไปซื้อซองแตงมาสุกมาขายคนกิน
เว้ย
เอาลูก
บ๊ายบาย
เอา
โอ้ยเขากี้หอนหอน
โอ้พี่น้องมึงพูดอ่ะเขากี้
กี้เขากี้
กี้เขากี้หอนหอน
มาให้คนละอันนี้เอายายมาเร็วเร็วเร็ว
มากินปั่นเขากี้น้ำกันนี่เหนียว
โอ้
กี้เขาพร้อมแม่เว้น
บรรยากาศพี่น้องเอ้ย สุขคักมาเฮา มาอืม คือจ้ะ
มึงไปใหม่กี้เขากี้หอนด้วยค่ะ
ธรรมศาสตร์ทำไร
ธรรมชาติมาก
ธรรมชาติ ร่มก็โอ้ยเย็นสบายแห้ง
อากาศดี
เป็นแต่ไปสามเขาไปไหมนะน่ะ
คืออยู่
ร่มสามเขา
ร้านซื้อยา
อย่าเบียนนะ
เขางามแห้ง
มันว่าปุ๋ยเหลือเลยเขาก็งามบางที
พี่น้องมึงสิห่อผักเด้อพี่น้อง
เขาหอนหอน
ห่อข้าวกี้
ม่วนคืนนี้ดีมาเจอ มันหาดเดี๋ยวนี้หาดก็
เอาพี่น้องมึงเด้อข้ามมาไงอ่ะ
อืม เขาหอนหอนนะเธอ วางแรงๆก่อนมีเงินล้านเงินแสนวางไงก่อนว่าบ่เป็นเห็นเห็นเห็นเจ้าเว้าไหม เห็นเจ้าเว้าไหมหญิง
มีเงินหลานเงินแสนผมก็มีความสุข
อืม
ว่าบ้านเฮา
อืมทอสวรรค์บันหน้าเฮาเนาะเธอเนาะ
อืม บ้านหน้าเฮากินหยังก็เลยกิน
อืม
มาอยู่แบบธรรมชาติ
บ่ได้ซื้อมันปะ บ่ได้ซื้อบ่ได้หามันปะ
แม่ มีความสุข
อืม
ธรรมชาติบ้านหน้าเฮา
เอาลุกไปหยังไว้เถอะเดี๋ยวนี้
เยอะ
อืมเอาจัดการเลยค่ะลุยเลยค่ะ
เยอะเลย
ลุยลูก
ค่ะค่ะ
ลุยลุย
มาลุยเลยกินไหมหนูกินไหมคะ เด็กน้อยกะ
มาแล้ว
สวนสนามสิพาเด็กน้อยไปง่อมบักหอย
ดอกบัว
สิให้เขาหูจักว่าสิให้เขาหูจักว่า
เขามาเก็บไปขายเบิดที่ท่านบ่ล่ะ
อ่า เป็นจั่งซี้เด้อประมาณนี้ว่าการงมบักหอยเป็นจั่งใด
แต่สมัยเฮาเนาะ
การงมบักหอยเป็นจั่งใดให้ลูกได้เบิ่ง สิงมเป็นตัวอย่าง <laughs> อะไรแบบ
ตัวสิลงน้ำน่ะเธอ
มันสิเป็นตะคือบ่น้ำสิเป็นตะลึกบ่
ไม่เลิกหรอก
มันมันยังอ่อนแล้วพ่อ
ฉันเอาปิดคลิปไป
แล้วก็ปวดแขน
เพิ่นก็อิ่มบ่ได้แม่
ทำนี่เนาะลาเพิ่นเนาะ
อืมอ๋ออืม
ลาเนาะพี่น้อง
ขอต้องกับลาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ลาเด้อพี่น้อง อ้าว จ้าแดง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 
กินแซ่บแบบบ้านนาค่ะ
จ้า กดติดตามด้วยนะคะ
เจ๊ดาว Channel ฝากติดตามด้วยนะคะ
Channel
ขอบคุณค่ะกด
จ้า
กดติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ